กราบสบายดีเนาะสบายดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไลฟ์สไตล์วิทยนศักดร์เนาะอยู่กับข่าพประเจ้าทนานสุสาร์คนเก่าคนเดิมเนาะบรนี้กาศทักทายสบายดีเนาะว่าจะเป็นพี่น้องทางเมืองลาวเมืองไทยอะไรก็อยู่ต่างประเทศเราที่เขามาหับทรงคลิปนี้เนาะการเนาะบรรยกาทักทายสบายดีนะผมแมาพี่น้องเมื่อถึงสุดคนเราเป็นในอากาศทางฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะอากาศหนาวบนนะ่เนาะ เซิงวันยูนีก็เริ่มล่มเริ่มหนาวมาอีกแล้วทุกคนแล้วก็โควิดก็ามกเนาะการมีการระแวงกันเนาะไปห้องหมอก็คือแบบต้องได้กวดอย่างละเอียดเนาะก็คือก่อนสิเข้าห้องหมอก็ต้องได้มีการตรวจอย่างละเอียดเนาะกัหลายอย่างเนาะก็เปลี่ยนไปนะเพราะว่าเพราะว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะเนาะอยู่ภาคเหนือของเวียดนามเนาะที่ทางฝั่งไทยกกนยังมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นหลายเนาะแล้วก็จะได้กับผาความเป็นห่วงเมื่อถึงสุดคนเนาะว่าจะเป็นพี่น้องลาวไทยเนาะหรือว่า คนเวียดนามเนาะครับเป็นหัวมุทสุดคนเนาะขอยทุกคนผ่านผ่าวิกฤตนี่ไปนํากันเนาะแล้วก็ขอให้โลกพยาชนะว่าโลกโควิดเนีหายไปเนาะไวๆโอเคเนาะมือในเฮาก็จะมาเห็ุคลิปเนาะเรียซึ่งเป็นคลิปของหมอเนาะรามานั่นเองเนาะส่เป็นหนังนะมือในเฮากับสิมาเบิ่งหนังนํากันเนาะขอใส่เวลาค่อนข้างจะหล่ในน่อยหนึ่งเนาะเป็นหนังการเรียนหมอของมหาวิทยาลัย หรือว่าเป็นการเหียนหมออาทิรามาเนาะรายการมีนักสแสดงมาสแสดงแล้วก็ซึ่งเป็นคลิปที่บอเพียงแต่สร้างความบันเทิงเนาะแต่ยังให้ยความหูที่แทรกซ้อนไปเนาะซ <S an> ึ่งว่ามื่อนี้เขาจะมาดแอคบางส่วนบางตอนเนาะซึ่งว่าบ,บางส่วนอาจจะมีเสียงเพลงอาจจะมีแบบติลิกซิสนะนะเขาก็จะเอายกเอาแต่ตอนที่แบบสำคัญสำคัญมาเบิ่งเนาะว่าสิเป็นใดไรนะเขาไปเบิ่งนํากันเนาะก่อนจะไปเบิ่งเนาะกะฝากทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้เนาะยังไม่ได้กด subscribe เนาะกะ ฝากทุกคนกด subscribe เนาะให้ถึง70,000 Subscribe เนาะ 80,000, 90,000แล้วก็นเลยถึงแสนเนาะให้น้ำหมูเนาะเพราะว่าหมูยูทูบเบอร์ที่เห็ดคลิปมาตำลังก็จะไปก่อนแล้วเนาะ <laughs> หมดเป็นหยังเนาะทั้งว่าสิได้หน่อยได้ไลายกับหมดเป็นหยังนะเนาะเฮากาขอบคุณขอบใจหรือว่าขอบคุณได้ายที่ควรท,ที่ติดตามจนฮอดทุกมื้อนี้เนาะแต่ตั้งแต่เฮ็ด ทำอิเจนฮอตเจ็ดหมื่นเอ่อหกหมื่นสับสครายเนาะระดับเจ็ดหมื่นแนอนาคตที่จะมาเ,เนาะโอเคแล้เขาอว่ารายย้ายห่างแลวเนาะเขาไปเมืองคลิปกัน,กนเลยเนาะพอคลิปคนขนยายจะเห้วนะตอนนี้กำลังสวยคนขายสุขเสริญหัวใจลมเลี้วเขาเนียาเสียงลงนะเพราะว่าเป็นเสียงเพลงยาติดลิกสิน เวนดึกไม่ใช่หรอ,อตอนแรกก็ได้เวนดึกแหละแต่นี่ขอแลกกันต่อไม่แลกกันนะ่ะโอ้ยก็เราไม่อยากอยู่เวนดึกอ่ะแต่ก็แปลกเนาะตอน,น,นอแรกขอแลกกับมันถ้าเป็นแทบตายยังไงมันก็ไม่ให้ต่อฉันเหนื่อยอะ่ะเหนื่อยจนต้องร้องขอชีวแล้วเนี่ยทั้งอาทิตย์เนี้ยฉันลาบ่อดมาทั้งวันเลยอ่ะมันวันนอนได้ไม่ถึงสีง่ชั่วโมงเลยต่อแกงช่วยฉันนะช่วยอะไรอะ่ะ ก็พรุ่งนี้ฉันได้เวรดึกอ่ะก็เลยจะมาขอไล่กับแกก็ฉันอยากนอนอ่ะนี่ให้สลับเลยนะเดี๋ยวแกไปอยู่กับโดนัทเดี๋ยวฉันไปอยู่กับขนมเพียงเองเออแม่อ่ะเออเดี๋ยวอาจารย์ว่าฉันได้ห้าร้อยเลยเฮ้ยแกเห็ฉันเป็นคนเห็นกับเงินเหรอเอาพันหนึ่งเลยอ่ะแกคิดถูกแล้วเฮ้ยนี่แกจะตกลงตัวแลกกับฉันเหรอไม่อ่ะพอดีช่วงนี้ฉันมึนเหนืออ่ะงั้นฉันไปก่อนแล้วกันนะ บม่ได้เฮ้ยเฮ้ยไอ้โตมึเห็นใจกันบ้างเลยเหรอจะอยู่ดีมันก็มาให้แลกง,ง่ายๆเช่นนั้นน่ะขอบใจนะถิงอ<ม>อยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นก็มีการแบ่งเวรคือการนอนล้วก็แบ่งเศร้า,เ,ราเที่ยงบ่ายสินนะก็คือนักศึกษาเวรดึกเลยเขาอาจจะเหนื่อยเนาะเพราะว่าเขาได้นอนเลยเนาะเพราะว่าต้องยามมันคือมันจะไปตีสองทุกคนเหนื่อยหลายไปเนาะไปตีสองแบบ ประมาณตีสี่ครึ่งจะได้กลับมานะเมื่อกาสูนยนะัมเป็นอาชีพของเราแต่กระมวลไปอีกแบบเนาะอ่าไปพยายามเด็กน้อย i n นฟันเนาะคือเด็กน้อยที่แบบแรกเกิดน,นะเราอยู่ตู้ก็จะอบไปในตู้เน,นาะบอกับเานเอกนะหักหลายในเอกคน,นาหาักเลย อ,อันนี้คือจะเป็นหนักเรียนปีสามปีสี่เนาะปีสามปีสี่แบบลงวอดนะบอรดราอะไรกันมาถะมาแบบมากวดคนไข้แต่อยู่ทางฝั่งไทยนักเรียรนี่คือสิบก่ล้ายเนาะแต่อยู่ในนักเรียร์ลายแบบคนไข่หนึ่งแบบมาที่ปีหกยังได้แบบคนไข้ละคนนะนะ่ะปีหกได้คนไข้ละคนแต่ว่าเปลี่ยนตอนเรียนปีสี่เนาะเตียงหนึ่งประมาณสองคนไปสินะ เตียงหนึ่งประมาณสองคนพอคนไข่หนอแต่ว่าหนักเฮียนหลายนะก็เลยแบบแบบว่าเวลาไปกวดก็ต้องแบบกวดน้ำกนะันอะไรเนาะแต่ว่ามันจะยากหน่อยหน่อยหนึ่ง,งเพราะว่ามันค่อนข้างจะคือแบบนักศึกษาเต็มยืนเต็มอยู่เนาะนักศึกษายืนเต็มอยู่แล้วก็คนไข้เขาก็บวยอย่างไห้ถามเขาก็เมื่อยนะแต่ว่าอันนี้รู้สึกว่าหรือว่าเป็นบะข้อตัวจริงเป็นอนะไรเนาะแต่ว่าในหนังเนี่ยเราจะแบบมีนักมีคนไข่หนึ่งคนแล้วก็มีนักศึกษาแพทย์หนึ่งคน ก็เป็นอย่างหนึ่งที่แบบสะดวกสบายเนาะในการที่แบบจะถามคนไข้แล้วก็แบบว่าคนไข้ก็จะตอบให้รเนาะเพราะว่าคนมนหลายแต่ยู่น่คนจะร้ายนิดหน่อยเนี่ยคนนักศึกษาหลายแบบเข่าไปเถือนละหาคนเถือละสามคนถามแบบถามแบบแต่ละคนกระถามก่ไขคือกันเนาะมืออาขามาเป็นตัวอย่างเนาะก็คือเขามาห้องหมอมือดาเนาะเป็นอย่างที่เขามาห้องหมอเนาะกระถามประวัติคนไข้เนาะถามอาการที่แบบ อาการเกิดขึ้นมือไดนเนาะแนวไหนนั่นนนี้เนาะแล้วก็คนขายก็ตอบแต่อันเก่านะเขาก็เลยแบบงุนงิ้นไปกำลังเอกหายกันมาจากไม่จริงอ่ะอ่าอะไรแล้วก็ไม่ตอบแล้วก็เหมือนพยายามหลบหน้าเราด้วยเราทำอะไรให้ตอบนี่พอใจหรือเปล่าตปล่าซะหน่อย รู้เรื่องก่อนดิโอยโอ้หมอโอ้เขาขายเป็ลเขาลยอยากเอาเสียงลองนะเพราะว่ามันเป็นเสียงเพลงอะ คือแบบคนไข้เป็นหัวใจวายเออรำลับปั่มหัวใจนะ C P R ใส่โอซีโอซี่นคือภาษาเวียดภาษาเวียดเนาะแต่ว่าภาษาอังกฤษเขาจะบอกออกซิเจน เอกคือสิบิกคิดราาะเระอ,อ,อกอรพิษน้ำโพวยาวไปจากคนขายเมื่อกี้เนาะ่มหัวใจเนาะ เีบาลบอกพี่ว่าคนไข้มารักษาด้วยโรคหลายอย่างครับทั้งความดันเบาหวานก็ส่วนที่คนไข้อเลสนะครับเพราะว่าคนไข้ติดเชื้อในกระแสะเลือดครับรฮีบาลบอกพี่ว่าคนไข้อเลส์่ะหมะตอตอบโปรกับคนไข้แต่ว่าระหว่างนั้นเราสองคนไปเถียงกันอยู่หน้าวอร์ดใช่ไหม เฮ้ดูดิยดเพราเราน่าจะเรียนช้ากว่าน,นี้สองสามปีนะ<ม>เผื่อจะได้ไปเรียนที่บางพีอะแต่วะอ้าว,วกด็ดูดิสถาบันจากกินหรือระดินที่บางพีอะบรรยากาศท่าทางน่าอยู่มากเลยนะนั่นเขาเน้นเรื่องการออกแบบเลยนะเขาบอกว่าถ้าสิ่งแวดล้อมดีก็จะทำให้เกิดการเรียนรู้และแ,แรงบันดาลใจที่ดีไปด้วยโอม แถมยังใกล้ชิดธรรมชาติมีต้นไม้เยอะแยะเลยอ่ะโอ้มีสระว่ายน้ำไซส์ใหญ่ตั้งสองสาแถมมีลู่วิ่งกับลู่จักรยานด้วยอ่ะอืมยังมีอุปกรณ์สมัยทั้งเรื่องเรียนเรื่องกีฬาและระบบสาราสนเทศอีกไงสุดยอดเลย คนอ,อันนี้คือเป็นหอผักอยู่ที่มหาวิทยาลัยรามาเนาะขักอะไรทุกคนสะอาดสะอางเนาะมีบอนแบบมีสองเตียงให้นอนด้วยนะมีสองเตียงแล้วมีโต๊ะอ่านหนังสืองามแหงแต่พูดว่าขาห้องผักไม่ใชเท่าใดเนาะแต่ว่าง่าอเลยขาได้ได้นอนไปสิคือแบบนอนรับเนาะแบบอืมขักสะอาดสะอางแหงทุกคน นอนก็ชีบแบบลับนอนนุ่มๆไปเลยเอ่อทางหลังคือบ่อนอนขาพระเจ้าเองเนาะต่างกันเลยพระพนตหรือว่าหรือว่าหนาจะโมเป็นเตียงแบบคือบ่อนขาพระเจ้าอยู่เนาะหนาจะเป็นเตียงแบบนี้เลยเนาะตัวจริงกั็คือหนาเป็นเตียงไปเฉยเลยโรงพยาบาลรามากลับบ้านไปอย่าลืมที่บอกไปแล้วว่าต้องทำยังไงบ้างไม่งั้นได้กลับมานอนเลื่อยลงเวลาอย่างแน่แน่เลย อ้าหมอทำไมต้องพูดดังด้วยตาไม่ได้ยินได้ยินแล้วนี่หมอไปทำงานก่อนนะตากลับบ้านดีดีขอบคุณหมอเสือในงามหลายนะทุกคนเสือของนักศึกษาเลยเสือกราวเลยเนาะเาือสเวียร์คาเสือเสือบลูเสือบลูอ่าบลูงามหลาย อ,อันนี้คือไปตรวจค้นไข่นะเะไปตรวจค้นไขยตอนเศร้าเนะาะาัว่าตอนเศร้าเลยเราสี่ไปกวแถวติดตามอาการคนไข้นะเพราะว่าเมื่อวานเรากวดแล้วจะติดตามว่าเออเมืนน่อมียาผิดปกติบอซึ่งว,ว่ามียาผิดปกตินะเราเิ่นก็น,น่าจจะเอายาหรือว่าหักษาแก่ตามอาการ ใทงมือผู้วายติดเสือ้ออะไรกันท่านหมอด้วยเนะ้ะพอเลวลาเขาไปสัมผัสเลือดของกนไข่จะบูกว่ากนไข่ติดโรคเอชหรือบอกหรือว่าเป็นโรคเกี่ยวกับโรคติดเสือเ้อบอกเป็นเส้นตาบเนราสุดเส้นไหนโรคเอชนะครับก้นไข,ข่ครับ ถ่ายแสดงแบบแบบแสดงได้แบบคือความจริงเลยนะสมจริงกันเลย

ออคือแบบคัดเจือเคล็ดง,ง่ายๆเอาสิการต้องแก้ไขสถานการณ์นะทุกคนบางทีคนไข้อาจจะคือกับคนอนะไรเนาะบางทีคนใจดีบางคนก็ใจแบบใจยากน,นะก็ะเข้าก็ต้องแก้ไขสถานการณ์ให้ได้ว่อเอาเออเคสนี้เป็นอะไรก็ยากยากเลยเน,ะนาะ เราสองคนดิมเรื่องอะไรของไทยเนะแต่ทำอย่างนี้ยมันดูถูกวิชาชีพหมอมันดูถูกตัวเองดูถูกที่ดูถูกหมอทุกคนที่เขาตั้งใจรักษาคนไทยนะ ก็อย่าทำเหมอีกน,นะมันน่าสุดหวังมากนะมันเนี่เป็นหรือเปล่าเราอ่ะเป็นอะไรครับเป็นปูดเนี่ยวะถ้าเป็นมันก็ไม่เกี่ยวกับการรักษาไงครับ <c oughs> พูดอย่างนี้แสดงว่ายอมรับเพราะคนที่ไม่เป็นน่ะมันก็จะตอบมาเลยว่าไม่เป็น ครับขออาจารย์เฮ้ยทำไรวะมีอะไรกันหรือเปล่าครับอ๋อหมอผมไม่สะดวกใจกให้หมอแมงคนนี้ตรวจอะทำไมล่ะครับพอดีผมไม่ชอบพวกปิดเพศโอ้แรง <laughs> เร็วไหลอะ่ะพูดอย่างนี้มันเกาหากันชัดๆน,นะครับอ้าวไม่เชื่อกันลองถามเพื่อนคนดูสิครับว่าเป็นหรือเปล่า อตััวนะครบสำหรับคำถามนะคะที่ถามว่าแพทย์เนี่ยมีความสำคัญกับชีวิตเราอย่างไรเนี่ยนะคะก็ต้องตอบในฐานะ,ะาที่เป็นประชาชนที่ใช้บริการหรือว่าได้รับความช่วยเหลือจากวิชาชีพแพทย์นะคะต้องบอกเลยว่าวิชาชีพแพทย์เนี่ยมีความสำคัญกับเรามากอย่างยิ่งเลยนะคะ ถ้าเรามองถึงสัจธรรมของชีวิตนะคะเกิดแก่เจ็บตายในวิชาชีพนี้เนี่ยก็เข้าไปมีส่วนในทุกขั้นตอนของชีวิตของเราเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการเกิดนะคะการเกิดที่ที่ถูกต้องนะคะแล้วก็ไม่เกิดความผิดพลาดไม่เกิดการพิการนะคะไม่ว่าเราจะแก่ขึ้นมานะคะแพทย์ก็จะช่วยดูแลพัฒนาการของเราตั้งแต่เยาว์วัยจนถึง เข้าสู่วัยต่างๆได้อย่างมีคุณภาพที่ดีนะคะหรือแม้ที่เราเจ็บป่วยแ,แพทย์ก็จะช่วยดูแลให้เราหายจากการเจ็บป่วยพ้นจากความทุกข์ทรมานแม้กระทั่งการตายที่ตายอย่างสมศักดิ์ศรีนะคะเพราะฉะนั้นวิชาชีพแพทย์จะเป็นวิชาชีพที่ทั้งแพทย์เองนะคะและทั้งผู้ป่วยเนี่ยหรือว่าพวกเราเนี่ยจะได้รับเ,เรียนรู้สัจธรรมได้อย่างชัดเจนนะคะดังนั้นเนี่ยวิชาชีพแพทย์จึงเป็นวิชาชีพที่ต้องการทั้งองค์ความรู้นะคะและก็องค์ความดีควบคู่กันไป ที่เป็นที่พึ่งของประชาชนจริงๆเราะฉะนั้นก็ต้องขอบอกเลยว่าวิชาชีพนี้เนี่ยเป็นวิชาชีพที่มีความสําคัญต่อเรามากวิชาชีพนี้เยลยค่ะนอกจากเนาะเขาก็ได้เบิ่งคลิปจบไปแล้วนะจะเป็นคลิปการเบิ่งหนะังเนาะเป็นหนังเกี่ยวกับทางรามาเนาะเพื่อนได้แสดงหรือว่าเพื่อนได้เผยแผ่เนาะในการขั้นตอนในการเทียนแผ่เนาะตั้งแต่ปีหนะึ่งเนาะจนฮอดปีสุดท้ายเนาะ ว่าเป็นเอวดายเนาะเช่งว่า EP นี่จะเป็น EP ที่6เนาะที่ขาดพี่จอมมารีแอคเนาะซึ่งจะเอาบางตอนของหนังมารีแอคเนาะอาจจะมีบางตอนที่แบบมีเสียงเพลงหรืออย่างมันอาจจะติดลิขสิทธนะิ์เนาะเขาอ,อาจจะทางอาจจะเพิ่อ,อน,นอกจากก่อนอื่นก็ขอบคุณทางธรรามะาละกันขอบคุณทางธรรมะละขอบคุณที่พี่ที่ปักลิงมาใหนะ้เนาะซึ่งว่าหลังจากที่ได้เบิ่งจบเรื่องเนาะทางทายเพิ่นทางหมอเพิ่นการที่บ่ายเนะาะความเป็นหมอเนาะเขาควรเห็นเอวดายเนาะ แล้วก็ได้ทั้งบันเทิงเนาะได้ทางความบันเทิงได้ทางความหูเนาะได้ทางห้อยยิ้มเนาะจากหนักแสดงเนาะมีแต่ภูนาหักเนาะแล้วก็เป็นบทเรียนนะฮาวเองเนาะเามาเบิ่งคลิปนี้เนาก็ได้บทเรียนเนาะแล้วก็ขอบคุณหลายๆเนาะเป็นประโยชน์หลายๆเนาะคลิปเฮาก็จบเพียงเท่านี้เนาะเมื่อหน้าถามีโอกาสเฮาก็จะมาเบิ่งอีกเนาะ ep สอง ep สามเนาะโอเคเนาะคลิปเฮาก็จบแล้วเนาะสบายดีสวัสดีครับ